สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายวิชายกระดับความรู้ผู้เรียนด้วย KM Tool ดิฉันค่ะนางสาว Kanjana Namaso นักศึกษาระดับปริญญาโท สาขาเทคโนโลยีการเรียนรู้และสื่อสารมวลชน คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี รับหน้าที่เป็นวิทยากรประจำรายวิชานี้ค่ะ รายวิชานี้ได้ออกแบบมาเพื่อคนทำงานทั้งระดับปฏิบัติการและบริหารที่ต้องการเรียนรู้ในเรื่องของการจัดการความรู้ โดยเน้นมุมมองใกล้ตัวที่ง่าย สั้น กระชับ ประกอบไปด้วยประเด็นต่างๆที่สำคัญดังนี้ค่ะ ความสำคัญของการจัดการความรู้ ความหมายของการจัดการความรู้ รูปแบบแนวทางในการดำเนินการ ปัจจัยของความสำเร็จ และตัวอย่างในการจัดการความรู้ในองค์กร ซึ่งรายวิชานี้ค่ะ ได้แบ่งเนื้อหาออกเป็นทั้งหมด 3 บท ใช้เวลาในการเรียนรู้ทั้งหมด 60 นาที หลังจากจบการเรียนทุกท่านจะได้เข้าใจถึงกระบวนการและวิธีการจัดการความรู้ สามารถนำไปพัฒนาตนเอง และนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงาน การเรียน การสอน รวมถึงการบริหารคนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และหลังจากจบบทเรียนนี้อย่าลืมเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะ